เราจะแก้ไขโบรอนเป็นพิษกันยังไงนะ เดี๋ยววันนี้น้ำมาเล่าให้ฟังค่ะ โบรอนเป็นพิษ ถ้าเราใส่โบรอนมากจนเกินไป จะทำให้ใบไหม้หรือระบบรากเสียหาย วิธีการแก้ไขคือ หนึ่ง รดน้ำมากๆ หรือให้น้ำมากๆ เพื่อลดความเข้มข้นของโบรอนในดิน สอง ใส่ปุ๋ยอินทรีย์หรือปุ๋ยหมัก อินทรีย์วัตถุจะช่วยดูดซับโบรอนส่วนเกิน จึงลดความเป็นพิษได้ สาม ใส่โพแทสเซียมและแคลเซียม โพแทสเซียมและแคลเซียมสามารถลดการดูดซึมโบรอนของพืชได้ เช่นใส่ศูนย์ศูนย์หกสิบหรือใส่ยิปซัม จะช่วยแก้ปัญหาโบรอนเป็นพิษได้ สี่ ปรับปรุงดินด้วยโดโลไมต์ ถ้าดินเป็นกรดโบรอนจะละลายได้ดี การใส่โดโลไมต์ช่วยลดความเป็นกรดของดิน จึงสามารถลดการดูดซึมของโบรอนได้ ห้า ตัดแต่งใบเสียออกเพื่อลดการคายน้ำและฟื้นฟูต้น ฝากกดแชร์ให้คลิปนี้ถึงเพื่อนๆเกษตรกรคนอื่นด้วยนะคะ แล้วอย่าลืมกดติดตาม และน้ำจะมาบอกเทคนิคดีๆกันอีกนะ